ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามดึกครับ ยามค่ำคืนนะพี่น้องอยู่ที่ วัดพระธาตุพนมครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศครับ หาเลาะหา แนวแซ่บกินนะครับ
เมื่อละบอกเงินไปเป็นดอกแหน่คนก็นึกว่าจะมีเงินแล้วจะ
คือขนมเบื้องนะครับ เอาขนมเบื้องอันหนึ่งครับ ไม่บาทครับ
30ค่ะ
เอาสองอันเลยก็ได้ครับ ร้านกระเป๋าครับมี กระเป๋าข้างล่าง มีดนตรีสดอยู่ฝั่งนั้นครับ
เหลือแค่เพียงความหลัง
มีดนตรีสดด้วย
ฝันที่พังทลาย
ขายเป็นครับ
เพราะฉะนั้น สภาพปกติที่อยู่ที่ เป็นอย่างมากๆก็คงไม่ได้ นะครับเข้าธาตุพนมนะครับงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับก็คงไม่มีก็ส่วนมากคณะกรรมการก็ได้คัดกรองนะครับคัดกรอง ในการ เข้ามาในบริเวณงานนะครับ บริเวณงานก็จำกัดนะครับมีการเข้าการออกมีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ เข้าทางไหนออกทางไหนมีคณะกรรมการได้ตรวจทุกท่านนะครับที่เข้ามาจะมีสติ๊กเกอร์นะครับที่ ใส่ที่เสื้อนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า
บรรยากาศยามค่ำคืนสิมีนักเที่ยวมา เลาะเรื่อยๆครับพี่น้องมาเฮ็ดบุญหั้นนะ
ได้มีการ
มื้อนี้บุญใหญ่ครับ
ผ่านการคัดกรอง
โอ้วาดรูปเหมือนนะนี่
ที่ทาง คณะกรรมการได้ตั้งเป้าไว้ก็คือผู้ที่จะเข้ามางานนมัสการพระนมต้องมีการฉีดวัคซีนอย่างน้อย2 เข็ม แล้วก็มีการตรวจ ATK แต่ว่าวันนี้รู้สึกจะ ง่ายๆขึ้นนิดนึงเพราะว่าไหนๆก็มาแล้ว ก็ขอเลข
วาดรูปเหมือน
ประจำตัวประชาชนนะ
โอ้อันนี้เย็บกระเป๋าครับพี่น้อง
บางคนก็ไม่ได้ ว่ามีการฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีด ก็ได้จำไม่ได้เหมือนกันบางคนก็ไม่
ลอตเตอรี่ครับ รวยๆ สายสิญจน์หลายขนาดครับกระดอกกระติบข้าว กระติบข้าวครับ
มาเลยนะซีโนแวค
จังหวัดนครพนมเป็นวัดใหญ่ใจคือว่าโค้งที่เกิดตัวบุญซึ่งกันว่า ถือว่าเป็นลูกอำนาจ สู่บุญบารมี เคารพบูชาเคารพนับถือ การบูชาข้าวตอกข้าวเหลือง และสิ่งของสิ่ง ที่ ปัจจัย ในบริเวณค่ะพระธาตุพนมพิพิธภัณฑ์บ่อน้ำพระอินทร์หอยคางคอใหญ่บ่อพระเงินกลองใหญ่นครศาลา ศรีมหาโพธิ์สิ่งสนใจที่สำคัญ 1 พวงมาลาประตูศัตรูหน้าวัด 2 ลานพลาหกบริเวณเชิงบันได 3 ประติมากรรมรูปสิงห์อาสนสิงห์ 4 สายงูสิงทำจากหินประลายลงในหินร่อนแล้วฝังไว้บริเวณรอบๆองค์พระธาตุทั้งสี่องค์อย่าลืมมาไหว้พระธาตุพนมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์และชาวลาวเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมศิลปกรรมและประวัติศาสตร์ ตำนานของความเชื่อที่กันว่าถูกสร้างในสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ที่เจริญรุ่งเรืองที่สร้างเดิมที่ตรงนี้คือภูกำไพศรีเมืองกำไพสัตนคีรีอยู่ริมแม่น้ำโขงแห่งนครศรีโคตรบูรณ์รองจากนครนครพนมเชื่อกันว่ามีรอยแห่งถูกต้องสามปีไม่เคยที่มีแม่น้ำนานถึง280,000 ปีในแม่น้ำโขง 5 ปี ยังมีความลึกจากฝั่งโขงเข้าไปในประเทศลาวประมาณ 5-6 กิโลเมตร ชาวบ้านเรียกว่ารูหอย วันลึก ประวัติความเป็นมาตามตำนานกล่าวว่าสร้างในสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ที่เจริญรุ่งเรืองเมื่อประมาณ 2,500 ปี ผู้สร้างคือมหากษัตริย์ทองพระอรหันต์500 องค์ ในปีพุทธศักราช องค์มีท้าวพญาครองเมืองมีลูก มีสำคัญในการก่อสร้าง 1. พญาตือมณีคมชัดครองกรุงธนบุรี 2. พญาศิลปะสังครครองเมืองศิลปะสังคร 3. พญาคำแดงครองเมืองหนองหานน้อย 4. พญานันทเขตครองเมืองศรีโคตรบูรณ์ 5. พญาสุรสีเสด็จครองเมืองหนองหานน้อยค่ะ หากพูดไปพูดเร็วเกินไป ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสวาชื่อเล่นชื่อน้อง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสวาและหกชื่อเล่นชื่อน้องน้ำค่ะ สร้างเสร็จได้อัญเชิญพระบรมธาตุหรือการแต่งหน้าศพของสมเด็จพระบาทพระเจ้า มาไว้และพระธาตุองค์ของพระไว้ภายในเป็นจำนวนมาก องค์พระธาตุได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในยุคต่อมาดังนี้ การบูรณะครั้งที่หนึ่งได้นำอิฐที่เขาเสียไปแล้วมาต่อเติมจากยอดพระธาตุองค์เดิมให้สูงขึ้นไปอีกจากเดิม20 เมตร ซึ่งเป็นปัจจุบัน
ผู้สาวนครพนม ที่เมืองอีสานมีสาวผู้งามล้ำลือ มีแปดเผ่าชนนั้นก็คือหนึ่งผู้ไทยเรนูนคร ผิวพรรณขาวเหลือง ผมดำงามตาหน้า อ่อนสอน สองไทยโยนาสอนผมกล้าวมวยผิวสวยเอ่ย สามคือไทยกันเลิงกล้าวผมสูงคอยตัวน้อยๆผิวคล้ำ มานุ่งสินนำกัน สวมเครื่องประดับงามตาน่าชม สีไทยแสกเฮานี้ ผิวคล้ำใส่เสื้อดำแขนยาว
เป็นจังใดเนาะทาง
ยามเดินสวยงาม
คอยสบาย ละพอ เปิดผ้าม่านกลางแจ้ง
ห้าคือไทยผ้า ผิวคล้ำตัวดำผม
ผู้ท่าฟังลำ
แต่งตัวมิดชิด นุ่งสิ้นยาวไปถึงข้อเท้า หกคือไทยลาว ผิวขาวมวยผมงามยาว นุ่งสิ้นยาวปิดเขา ห่มสบายตาสะอ่อนเด นอ เจ็ดเฮาคือไทยโซ มีผิวดำกลายคล้ำผมมวย
กองสลับใส่กัน
สวมเสื้อมองงามสวย งามตาหน้าสะอ่อนยวนยวน
ลีลาไทยวัดที่
แปดคือไทย มวน ผิวขาวสาวงามมากมาย
ขอ
นุ่งสิ้นผ้าสบาย สีเหลืองผ้าไทยทั้งสอง ใส่เครื่องประดับ สวยงามดูแพงอรชร
ตำคิดนกถึงพวง
สุดแสนงามงอนแก่เผ่าชนเมืองนครพนม
องค์สัมมาสัมพุทโธ นามพระโคดมเจ้า อีกทั้งคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอให้มานำเขาเยี่ยมทีมยังกะมอมกายกรรมโก วจีกรรมน้อม สุแนวดีดาพอ หากบอกมายกใส่หัว ละขอมามาปกอยู่ทั่วยามลูกโอ ว่าลำก่อน ให้คนสอน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ปัจจุบันนี้ใช้เวลาอยู่ตรงก้าวแต่ว่า ได้มาจากบ้านโขงจากโขงอำเภอบ้านจังหวัดนครพนมเป็น
<laughs>
2565 มาร่วมเป็นราชพิธี ที่ของพระพิธี และหากไว้บริเวณรอบๆพระธาตุหลวงปู่ จากในการ
โอ้ยเด้ท่านผู้ที่มาในงานสวัสดีทุกท่านที่ฉันมาลำลองสลองให้สู่ฟัง คิดว่าทางบ่ตรงมาพาคุยอย่าเฝ้าส่วนกันคอยฟังเด้อเจ้าลำตาคำฟังลำเจ้า มวนเสใจใหญ่แต่ส่วนจันคนแจ้งบ่ นั่งอยู่พี่ละมีแต่คนงามงาม นั่งอยู่พี่ละมีแต่คนงามงามอย่าบ้างมาหลายมันตามมาแน่ สายตาจ้องมองมาทางพี่แน่สายตาจ้องมองมาทางพี่แน่อย่าเลี้ยวไกลบ่เลี้ยวให้แน่เดือดมองหา ออกท่าลีลาลำฟ้อนย่อย้อนตั้งแอตั้งแอนเต้นสลับขยับโยกไว้แขนเต้นสลับขยับโยกไว้แขนขั้นไปบ่มีแฟนเชิญมาฟ้อนนำกันขั้นไปบ่มีแฟนเชิญมาฟ้อนนำกัน ดนตรีกัน เสียงจังวนยาวดนตรีกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นการแสดง นักเรียนโรงเรียนธาตุพนมครับพี่น้อง ไปครับเลาะต่อเรา นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลายขนาดครับพี่น้อง เข้ามา